กีตาร์ไฟฟ้าที่ ไม่ได้ทำการปรับหน้าเฟรตมานะครับ ถ้าต้องการให้กีตาร์เล่นได้ดี แล้วก็มีคอที่ดีเฟรตที่สมบูรณ์เนี่ย ทางช็อปให้แนะนำทำการ ปรับหน้าเฟรตนะครับ อย่างกรณีตัวอย่างนี้เฟรตกีตาร์ไม่ได้สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากการทำงานของกีตาร์ลักษณะนี้เนี่ย ลงเฟรตเสร็จเขาปรับเก็บข้าง แล้วเขาส่งงานเลยนะครับเขาเอาเลย เอาเลยเนี่ยหมายถึงว่าใส่สายแล้วก็ประกอบขายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้กีตาร์เนี่ยมีศักยภาพของตัวเฟรตที่ดีคอที่ดีเนี่ย ให้ทำการตรวจเช็คในเรื่องงานเฟรตงานคอแล้วก็ทำการปรับหน้าเฟรตซะนะครับ กีตาร์มันจะเล่นได้ดีขึ้น เฟรตมันจะดีขึ้นมันจะเนี้ยบขึ้นเพราะตอนนี้ top cloud ส่วนที่สูงสุดของเฟรตเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันจริงๆนะครับ